นี้อนาคตพ่อพันธุ์ อินดูบราซิลนะครับ นี่ครับ ใครสนใจงัวสายหูนะครับ ตัวนี้สวยนะครับ นี่ครับสนใจสายหู สองปีกว่า ก็สูงประมาณร้อยห้าสิบกว่านะครับ สนใจก็สอบถามได้นะครับ วัวนี่ขายนะครับ ตอนแรกว่าจะเอา มาเลี้ยงทำพ่อพันธุ์นะครับ แต่ คนเลี้ยงแกไม่ไหวนะครับ ก็เลยบอกขายนะครับผม อินดูบราซิล สวยครับ